สวัสดีครับผู้ชม วันนี้เราอยู่กับเกม Princess Connect re dive กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยก็มีตู้ตัวละครใหม่อัปเดตเข้ามานะครับผมนั่นคือตู้ตัวละครของลูน่านะครับผม เอาละข้อมูลเกี่ยวกับตัวละครนี้นะครับผมเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเฉยๆในสำหรับผมอีกแล้วนะครับผมก็คือไม่ได้ดีแหละ ก็เป็นตัวละครเวทนะครับผมที่ เพิ่ม TP ให้เพื่อนได้ด้วย แล้วก็เพิ่ม TP ให้ตัวเองได้ด้วยคือดีอ่ะ ไอการเพิ่ม TP นี่คือมันเก่งมากเลยนะทำให้ใช้ติดได้บ่อยขึ้นนะครับผมคือมันก็สุดจะดีเลยนะฮะ แล้วก็มี skill ในการตีศัตรูเดี่ยวกับศัตรูหมู่ก็เดี่ยวหมดเลยดีกว่าก็แรงแรงนี่แหละ ก็ไม่ได้แย่นะครับผม แต่เพราะว่าตู้ตัวละครนี้ไม่ใช่ตู้ตัวละคร limit ไงคือถ้าเปิดปุ๊บก็ สามารถไปอยู่หลังตู้ได้นะครับหลังตู้ตัวละครอื่นนะก็ไปอยู่ข้างหลังได้โดยโอกาสออกก็อยู่ที่ 0.06% นะครับถ้าสมมติตู้นี้หายไปแล้วนะ ก็คือถ้าใครอยากจะข้ามก็ข้ามได้เลยนะครับผมแต่ผมจะมาเปิดให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับว่าจะเปิดจะได้หรือเปล่านะฮะ เอาสัก 4,500 เพชรแล้วกัน3ปกตินะครับผม เพราะว่าอีกที่เหลือเนี่ยผมจะเอาไปเก็บตู้ตัวละครที่ผมอยากได้ในอนาคตนะ อ่ะมาก่อนอื่นเลยเริ่มที่ตัวฟรีก่อนแล้วกัน ก็ไม่ได้หวังอะไรมากนะตัวฟรี ถ้าเปิดตัวฟรีได้นี่คือดีมากเลยนะถูกป่ะ แต่ไม่เคยได้สักครั้งนะครับผมเนี่ย ก็ผมมันเกลือบ่อยตาย ยิ่งเป็นเกมปินคอนนะผมแม่งเกลือชิบหายด้วยนะครับผมเอาละมาตีแรก มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมไป
素敵な仲間が増えますよ。
เฮ้ย เอาอีกแล้วเกลือนะครับผม ตายห่า 4,500เพชรของผมไม่นะ อ่ะแฟนมาติที่2นะครับผม เรียบร้อยเอาว่ะนึกว่าจะใช้เยอะกว่านี้โอเค
おめでとうございます。
yes ดูเหมือนว่าครั้งนี้ผมจะไม่เกลือนะครับผมท่านผู้ชม ดีเว้ยดีเว้ย รอดตายว่ะ มา
テレジョ2年のクロエだけど、なんか文句あんの？
ま、あってもチェンジとかできないけど。
เอาอีกแล้วเหรอ ไอตัวละครหลังตู้ที่มันมีโอกาสออกแค่ 0.06% เนี่ย มึงออกให้กูอีกแล้วเหรอ และหน้าตู้ไม่เคยคิดจะออกให้เลยเนาะ เฮ้ย เอาเป้าหมายคลิปนี้คือ 4,500 เพชร ถ้ายังไม่ได้ก็จะเปิดต่อนะครับผม ไป เรียบร้อย และสักวันหนึ่งผมก็คงจะเปิดลูน่าได้หลังตู้ตัวละครอื่นใช่ไหม แม่งเอ้ย อะไรวะเนี่ย อ้าวลูน่าไว้ค่อยเจอกันในตู้ตัวละครอื่นนะ เข้าใจไหม ให้ตายสิ ก็นึกว่าได้แล้ว โอ้โหปะโถ เฮ้ย โมโห ออกให้ฉันทำไมเนี่ยคุณโลเอะฮะ ออกให้ทำไม เฮ้ย
なんて優しい風。
ก็ช่างมันแล้วกันนะครับผมท่านผู้ชม เฮ้ยเกลือไหมคลิปนี้ก็ไม่เกลือหรอกได้ตัวละครใหม่หนึ่งตัว
まるで精霊たちが私と主様を
ก็ถือว่าใช้ได้อยู่
祝福してくれているようです。
โอเคนะครับผมท่านผู้ชม งั้นสำหรับคลิปนี้เนี่ย ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม มาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ